สำหรับในคลิปนี้ เป็นค่ายของรถจักรยานยนต์ Honda นะครับ รถที่กระแสกำลังมาแรงอยู่ณปัจจุบันเนี้ยนะครับ ก็หนีไม่พ้นนะรุ่นนี้นะครับ HONDA GIOINO นะฮะ ตอนนี้ตามท้องถนนก็ มีผู้คน นำมาใช้กันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ เพราะรุ่นนี้ดีไซน์ออกมารูปทรงค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับ บางร้านนี่ผมก็ เคยเข้าไปสอบถามก็บอกว่ารถรุ่นนี้ก็ขาดตลาดนะครับบอกว่าผลิตไม่ทันนะฮะนี่ฮะ วัยรุ่นก็ ชอบนะครับ หรือว่า คนที่ ทำงาน ตามสถานที่ต่างๆนะครับก็ นำไปใช้กันนะครับใช้งานกันเพราะว่าขับขี่ได้ง่ายนะครับเป็นรถสายพานที่ มีรูปทรงค่อนข้างที่จะ อ้วนนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าสมส่วน เข้ากันกับตัวรถนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาดูทางด้านหน้าปัดนะฮะ ระบบระบายความร้อนก็ระบบหม้อน้ำนะครับ ในมุมนี้น่าจะเป็นถังน้ำมันนะทั้งจุดตรงนี้ฮะ รถรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้แล้วก็เป็นรีโมทเท่านั้นนะครับส่วนมากเป็นสวิตช์กุญแจก็ไม่มีแล้วนะฮะ ในส่วนราคานะครับอยู่ที่ หกหมื่น เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะ ท่านใดที่กำลังมองหารถสายพาน ไว้ใช้งานนะครับ ผมก็ขอแนะนำนะครับ เป็นรถค่ายของตระกูล HONDA GIOINO นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิป มุมต่างๆของรถ จักรยานยนต์ HONDA GIOINO ที่หลายๆคน ใช้กันอยู่ในขณะนี้นะครับ ตามท้องถนนนะมีหลายสีนะครับ ที่ผมเห็นนะนะ ก็ลอง ลองเข้าไปสอบถามตามร้านต่างๆ แล้วก็ บูธต่างๆที่วางจำหน่ายกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมในคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับ